สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับสิพาไปกินลาบกินก้อย เจ้าเฮ็ดหยังกันน้อเนาะ
เรียน มีสูตรปรุงบ่คือผู้ใดแต่ไหนเรียนมาบ่
คือ การที่สิเฮ็ดกับเขาวนี่
อ่ะ
เฮาต้องได้กินก่อนเด้
ฮะ
ได้กินก่อนจังมาเฮ็ดเป็นเด้
กินก่อนยังไม่กิน
บ่แม่นเฮ็ดแล้วจะกินเด้
เอากินยังไง
คือสมมุติว่าจัง
กินแล้วนะกินปุ๊บแล้วก็จะมาเฮ็ดบัดนี้
ครับ
กินก่อนจะมา
สมมุติว่าจังพ่อใหญ่นี่
อ่ะ
เป็นคนทำกับข้าวเห็นบ่
ถูกต้อง
คันเฮ็ดขึ้นมาปั๊บจังซี่
วิดีโอ
ผมสิไปสังเกตเบิ่งว่าในเมนูนั้นมันมีหยังแหน่
เออ
จังก้อยเนี่ย
เออเออ
เจ้าสิมักฟักหรือมักซอย หรือสิมักซอยตอนน้อย
เออ
เครื่องในดิบหรือบ่ดิบ
อืม
มักแบบใดบัดนี้
พุ่นพูดเขาปรุงเป็นเหมือนมาเนี่ย
เออ
ทำมา
มาเบิ่งดูนี่ก็พ่อครัวคือกันนี่ก็ได้
เออ นั่นนั่นเห็นว่านั่นนั่น
ว่าจังได มีตำรวจเป็นเณรมีแตโยมออกไปถวายเนาะออกมาก็เป็นหมอลำโลด มาสร้างว่าแต่เอี้ยจืน
นี่เห็นว่าฝ่าย
ครับ
คนเฮาเนี่ยตัวกินยังไงเนี่ยอันที่ว่าเพี้ยเนี่ยมันขี่กับคักเลย
ขี่อยู่ค่ะขี่อยู่แต่ว่าหางบ่มันขี่แกน
เออมันเป็น คือว่าเพียเนาะ
กันนะ
ขี่อยู่แสดงว่าแตะกอนนี่ขี่มัน
บอกไป
อ่อน มันจังไดจะเลยว่าเพียบัดนี้เอา
เอากันยังว่าตัวกินห่วย
คือ
มันแซ่บบ่เพียจังซี่บ่
แบบมันบ่แม่นว่าเพียบ่แม่นอ้างกันดิ
เพี้ย
เพียมันจะได้
เออบ่แม่นเพียบ่แม่นอ้างกัน
เออจังไดว่าเพียเอา
ภาษาอีสานวันละคำ
เอา
เอา
คือคำว่าเพียนี่
ตอนนี้มันกำลังคิดอยู่กำลังคิดกูสิไปยังไงด้วย
อันบ่มันออกจากกระเพาะแม่นบ่
มันคิดอยู่
คนเฮาก็มีเพียเด้ล่ะ คนเฮาก็มีเพีย
โอ้ยขันเพี้ยคนกล้ากินอยู่บ่
บ่ ฟังสิสู่ฟัง
ยังไง
เอา
ศึกษามานี่คือบ่ว่า
ต่อไปอ๋อ
เอา
เพียของคนนี่
ครับ
เขาเอิ้นว่าบีน้ำด้อย น้ำย่อย
น้ำย่อย
ที่ไปทำให้เป็นอาหารที่ตกมาเป็นกาก
เออ
มันไปดีดไปหูดไปหยังมันอยู่ลำไส้น้อยน่ะ
เออ
แต่ถ้าเป็นลำไส้ใหญ่คือกากอาหาร
อืมอืม
นั่นก็จังเงินว่าออกมาแล้วจากก้นเขาเอิ้นว่าขี้โดยตรง
เราเป็นหลักการแพทย์อีหลี
บาดนี่เห็นบ่
ครับ
บัดไก่เนี่ยคือบ่ว่าเพียไก่
มีกันแต่เขาไม่นิยมกิน
คือว่าขี้ไก่โป
เออนี่แหละ
เออมัน
อันขี้ไก่โป้นี่มันก็ออกจากลำไส้ใหญ่มัน
เออ
ถามมา
เออ
เพียงจังเอิญว่าขี้ไก่โป
ครับ
คำว่าขี้ไก่โปนี่มาจากไส
มันมาจากแสอาจารย์ครับ
มันก่อนใหญ่ คำโปคำผม คำปม
อันมุกนี่กูสิว่า
ได้ยิน โอ้
โอ้
มันเมาลาดบ่
เอาไหมสั่น
เอามาสั่นตัดเอา
เอาไหมเอาไหมตัดออก
ว่ากูว่าสั่งแท้เนาะบาดนี้ไหม
โอ้ย บ่ตัดละเอาสิละ
อันนึงผมไม่ได้บอกเด้ออันนึงผมคืนเอาแต่ว่ามันคืนออกเสียง
เออ กูปูไหนไปกับว่าลาดกูเบิดดิ
เออเอาลัดกูมันเลยบอดซ้ำบาด
แต่เดี๋ยวบอกน้ำกันดิ
ดิ
เขากำลังคืนจากคืนอยู่บอกคืนมาไหมเขาว่า
บ่เออ
ถามแน่เห็นไหม
อ่า
<laughs> ว่าเป็นหยังอะนะ
ตามกูเนี้ย
ถามแน่ถามกูแน่ก็มันจะเรียน
เออ
โอ
ล่ะ
จับ้บ่เป็นถ้วยกันจับหางอาปากมันยังเอาสิ
เออ
อันนี้ซ่อนเอาอันนี้กูสิวะ มึงก็บอกว่ากระป๋อมหุ่น
โซเลกัน
เออ
คือว่าอื่นบ่ให้กว่านี่ติ
กูบอกว่ากระป๋อมกระเปียมไปมึงว่าซ่อนนี่ยังมันนะวะผู้หนึ่งตัดหมวกก้อนนะ
อา
อันนี้ อีสานล้วนๆนะครับทำลาบอย่างนี้นะครับ
นี่ขอบคุณหลายๆครับ
ถ้าคนภาคกลางทำไม่ได้นะครับ ยังไงยังไงก็ไม่อร่อย
ครับสูตร
อืม
เว้าเรื่องเฮ็ดอาหารเป็นได้จังไดบ่ทันได้เว้าสู่ฟังไปเว้าเรื่องเพียก่อนเนาะ
เออว่า เอาว่ามา
เอาเว้าเรื่องอาหาร
เออ
บัดนี้คือ
โอ้ยเจ้ากูสิฟังอันใดก่อน
สมมุติว่า
ตัวมันคือเด้
สมมุติว่าเฮานี่เฮ็ดแนวกินบ่เป็นล่ะ
เออสมมุติ
เออเอา
ไผก็เฮ็ดบ่เป็นหรือว่าเฮ็ดเป็นแต่ว่าหั้นบ่อยากเฮ็ดเขาเอิ้นว่า
เออ
คร้านเฮ็ดกินเอง
เออ
เออ
อันใดสุกบ่สุกหรือว่าอันใดแซ่บบ่แซ่บก็กินได้
เออ
เออ
แต่ว่า
บ่ได้บอกใส่น้องตัว
อันนี้มันสิฮ้อนเองดอกไฟไหม้บ่ไหม้
โอ้บ่เฮ็ดบ่เป็นมันเฮ็ดเป็นอยู่ย่านผู้อื่นกินนำบ่ได้
นี่ล่ะอันที่ว่าที่ผู้อื่นเฮ็ดให้กินนำได้บ่ได้นี่
อืม
คือสาเหตุจังได้เฮ็ดกินเองเนี่ย
ครับ
เออเออ
ผู้ใดก็คิดคือกัน
อืม
อืม
เพิ่นก็ย้านเฮากินนำบ่ได้
ครับ
บาดนี้หลังจากนั้นก็บ่มีผู้ใดเฮ็ด
อืม
อืม
เอามันสิกินนำบ่ได้อยู่บ่
อืม
คือคร้านเฮ็ดเฮาคิดได้บัดนี้
ครับ
เออ
เพิ่นก็เลยเอา ลองไปเฮ็ดเบิ่ง
เออ
ที่แรกๆนี่มันจะมีออกทางเข้ม
เออ
ครับ
ผู้นี้ก็ตีว่าเข้มผู้นี้ว่าโอ้ยังเข้มอยู่เด้
เอ
เออ
อ
อผู้สามก็ว่าโอ้ยังเข้มอยู่
เออ
มันต้องไปเอาอีกแก้มือดิ
เอออยากเฮ็ดนี่ว่ะ
ใส่หน่อยๆลงก็เข้าบัดนี้
เออ
เออ
เพิ่มตัวนี้ขึ้นมาเพิ่ม มันขาดอะไรเพิ่มอยู่ประมาณจัก
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสิหั่นแกงหรือหั่นใส่ก้อยเนี่ย
อันนี้เสียนใส่ก้อย
ก็จะหั่นใหญ่เลยไหมล่ะหั่น เอ้ยมันก็ซ้ำแกงใส่แกงตอนนี้เฮ็ดมุนๆนี่มันนี่มาก็ได้
ได้คือกันซอย
มันจังสิเข้าเออ
คือซอยซ่าเนี่ย
เออ
มันเป็นประกูดเนาะเฮ็ดหยังมุนแท้
บ่แม่นก็บ่สูตรมุนปานนั้นก็ได้ดอก
ติ
เออก็เอาเฮ็ด
เออ สั่งบ่เฮ็ดแนวใส่ปลาแดกได้เนาะทั้งสามยี่ห้อผสมกันนี่เนาะ <laughs> ปลาแดกกันแม่คุณ
เอ๊ะ
ปลาแดกยายจืนปลาแดก
ถามว่า ขาจักนี่เป็นจังอื่นขาจัก
โอ้วันนี้เอาแล้ววันนี้
สิตอบเองหรือใส่ผู้อื่นตอบ
เอา ก็ความคิดของตัวว่าเป็นจังอื่นขาจัก
คือมื้อนั้น ควายตื่นงัวเอิ้นควายอันงัวตื่นงู
อืม เออ
ตั้งบอกตั้งคืนเลยพี่น้องตอน
เอาคือตัวแต่ว่ายังก็บ่ถืออยู่
หมกด้นนะหมกด้น
หมกโดน
มันกินหญ้าไปกินหญ้าไป
ที่ตายก็บ่ได้
กินหญ้า
เออมันกินยาบ่ได้
กินไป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 
อ่า เป็นไดบัดนี้
เออ
ไปเหยียบงู
เออ
งูเลยสวบขา
โอ้
หมองขาคอมันน่ะนะ
โอ้ขาคออืมเออ
อืมอืม
นั่นสิมันเลยทกจังซี่นะ
เออบัดนี้
ทกเส้นหลุดบัดนี้ เส้นน่ะเส้น
เส้น
ขางอหลุด
เออ
มันเลยเป็นจัก จักจังซี่น่ะ
โอ้
เขาเลยตัดออกไป มันตายบัดนี้มันย่างบ่ทันมันงัวจนมันได้ตาย
เออเออ
เออ
ก็เลยว่า เอามองขาจักมันมากินแน่นะ
เออ
มาเผา เขาเรียกขาจัก
จบแล้ว ตะเบิง
เออมันต้มกูคักเนาะ
ลัก จักน้อยเราก็สิหาอิหยังมาถามเจ้าอีกยายจื้นตะเบิงรถเรามักล่องพุ่มคน
แม่น
อีหลี โอ้คนจะได้หาถามลูกหาถามหลานชีวิตหลอกหลอก
โอ้มันก็ไปจนได้เนาะ
โอ้ไปบ่ยอมฆ่าคน
ไอ้มันคือคนละจังน้อยก็สิใครอยู่แล้ววะ
อันนี้มันบ่คือเลย
บ่คือ
จำใจแล้ว
บ่บอกไปน้ำขึ้นไปน้ำดิขึ้นไปน้ำดิ
มันโง่ถึงคืน
มันสิไปยังไงเนาะ
บ่คันมันบ่จักเขาก็เบิ่นขาจัก
เออนั่น
เอ้าบัดนี้บักพริกผงกับอันข้าวคั่วเฮาบ่ได้มานำเด้
ได้ฟังไปอัน
มามามา
อาจารย์ได้ฟังไปอันประวัติอำเภอวังสามหมอ
หมอ
แต่ว่าห้ามดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ
เออว่า
เพื่อเป็นแบบว่าเว้าเล่นกันซื่อๆเออบ่ได้ไปลบหลู่อิหยังเด้อ
นี่ละนี่ละผู้ตั้ง
ผู้ตั้ง
เนี่ย
เป็นไหนเอา
ตั้งแล้ว
ว่าสู้ฟังมึงกันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ฟัง
ชื่ออำเภอวังสามหมอเป็น
ตะกี้มันอำเภอวังหนองซื่อ
เออ
อำเภอวังหนอง มันมีหนอง
อันนี้มันคือต่อ
คนสิลืมเลย
มันเป็นหนองเป็นวัง
เอ
อ๋อ
เออ บาดนี้ ก็เลยพากันไปตึกแห
เออ
เออ
เออไปมีดมีอยู่ล่ะ
เออ
ว่าสิแก่แล้ว
ตึกแหตึกแห
ไปตึกแห
เออ
เออปลาตัวบักนี้บ่อนขึ้นสามเสี้ยวนั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยบักคักบักแน่ได้ไหมล่ะ
ปลาตัวอีใหญ่
อย่าความไปเลย
ปลาใหญ่มันขึ้น
เออ
เออ ผู้ไปน้ำกันนี่เป็นเชี่ยวฮักเชี่ยวแพงกันเด้ตะกี้สมัยกี้มันก็เอิ้นกันเนาะเอิ้นเชี่ยวหมอหมอหาหน้า
เออ
เออสามคนนี่ไปตึกน้ำกัน
ถ้าภาคกลางก็สามเกลอ
เออสามเกลอแต่ว่าห่างกันแต่ว่า
แม่มึงบ่แซ่บแต่มันหูไป
โอ้ลืม
อืม
บัดนี้ก็เลยไปตึกแห
เออ
เออ ไปตึกแหมาก็เลยเห็นปลาบ่อนขึ้น
เออ
ผู้แรกก็ว่านลงไปงุ่มจังไดก็บ่เห็น
เออ
เออ
มันสิโพดกับขวย้อนสามหมอนี่แหละกูว่า
ผู้ที่สองยืนมือปลาก็บ่ไพ่ยักเทีย
เออ
เอ้ามันสิมีบ่มันคือบ่อนเทียมันแม่นอีหยังบ่อนว่าซั่น
เออ
เออ
เออ ผู้ที่สามก็งุ่มก็บ่ได้อีก มันเป็นอีหยังมันคือบ่อนแห้งแท้ว่าซั่น
เออ
บ่อนตีน้ำตามรถ
โอ้
ว่าแม่นอีแขไง
เออเออเออนี่คือ
เออ
คือรักอ้างอิงนี่เออ เกี่ยวกับอีแคนี่ล่ะ
สามคนนี่เป็นเซี่ยวเป็นหมอกันเอิ้นกันเซี่ยวเซี่ยวหมอหมอแหม
เออเออเออ
เออ
โอ้ใกล้สิวังสามหมอแล้ว
เออผู้นี้
มันกำลังโค้งมากำลังคือจ๋า
ผู้นี้ก็นั่งไปเลี้ยงงัวดอกวะงัวตัวมันขาทกขาจักกันนะ
โอ้ตัวนั้นน่ะ
มันต่อเนื่องมันต่อเนื่อง
เออ
เสียกเขาไปเองเด้เนาะขาจักนี่
แล้วนางเบิ่งเอาสามคนให้เจ้าพักกันงุ้มงุ้มจังไดก็บ่ได้ว่ามันวานถืออยู่แหใหญ่คุ้มงุ้มกันสามคนสามเชียวเขานี่
เออ
บัดนี้จังไดจังขึ้นมานั่งเทิงเรือ
เออ
งาบอีแขใหญ่อะ
เอาโต
มันโมเมนปลา
เอ้ย
ดิ้นใจแค่ใจสิขาด ดิ้นตีเลียตกลงสามคนนั่นน่ะ
สามหมอน่ะ
สามคนน่ะ เอิ้นเสี่ยว เอิ้นเสี่ยวกัน เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง กินเลียดกันพุ้นละ น้ำสาบานพุ้นละ ก็เลยเอิ้นเสี่ยวเอิ้นหมอ
ครับ
ตายอยู่นำมันน่ะ อีแขกินอยู่หั่นสามคน
เออ
มันเลยเป็นวังอยู่หั่นน่ะ วังสามเสี่ยวสามหมอ
อันนี้ไอ้หมอใดนี่
หมอสามคนนั่นล่ะ
บ่แม่นหมอสามหมออยู่อันทางพุ้นหรือแม่นสามหมออยู่เชียงค้อพี้
บ่แม่นหมอรักษาดิ
บ่แม่นอำเภอวังสามหมอเด้ที่เว้าอยู่นี่
อำเภอวังสามหมอหั่นล่ะ อุดรนั่น
บ่
เออ แต่ว่าอันซ่องสามหมอนั่นต่างหาก
บ่
อ๋อ นี่ที่ไปที่มา
ครับ ที่ไปที่มา
เออ ของอำเภอ
วังสามหมอ
ตะกี้แม่นวังสามหนอง บ่ วังหนองซื่อ
เดี๋ยว
วังซื่อ
อาจารย์
วังสามหมอ
เกี่ยวก่อนบ่เป็นเรื่องที่เด้ มันแล้วแต่อารมณ์
ตะกี้ว่าเป็นที่บ่
บ่ คนละเรื่องเลย
เขาเลยคำนวณอยู่ว่าอันเป็นวังสามหมอเลยแม่นสามหมอพุ้นหรือสามหมอพี้เด้
เกี่ยวก่อนบ่เป็น
ซ่อง
เรื่องเดียวกันนี่ล่ะ บ่คือกันจักเทื่อ
ซ่องสามหมอ ซ่องสามหมอก็คือกัน มีสา
เออ
เป็นไดวะ ซ่องสามหมอเนาะ ซ่องสามหมอเกียงค้อเนาะ
เออ
ตะกี้
มันสิคือเฮาฟังมาบ่
ตะกี้บ่มีด่าน
เออ เอา เรามันถึงเด้
มันเป็นค้อยลง ค้อยลง อาจสิไปอันเอียงก็อันอำเภอน่ะ แม่ทางแยกสิไป มันเป็นค้อยที่ลีลง
เออ
ตะกี้ทางก็บ่แม่นทางลาดยางเด้ เป็นเหวภูเขา เออ ก่อนเขาสิถมเป็นทางนั่น
สิลาดมาทางภูเวียงหยัง
ห่วย มันคือเลิกแท้ เขาสิไปได้บ่ แก่มา อันแก่เกวียนแก่หยังไป ขนเขาขนย้ายงัวย้ายควายไป ผู้นั้นมากะซองนะ เสี่ยวผู้สองมากะซองอะนะ เสี่ยวผู้สามมากะซองอะนั่น ซื้อซองอีหยังซองทางว่าซั่นว่า
เออ
มันเลยเป็นเสี่ยว เป็นซองสามหมอ ซองบอกว่ามันเลย
เหยียบยางมึง
เนียงเอาคักเนาะ บ่เข้าปานใดก็มัดใส่กันเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
กูจะฟัง
เอาเป็นจังได๋ก้อยน่ะ
ที่มึงดูจากจานวะ
เป็นไงล่ะอาจารย์
สามหมอนี่ เขาปราบแขอยู่อัน ซ่องสามหมอแขใหญ่นั่นน่ะ เขาบอกมันมีหลักเรื่องจริงนี่เนาะ
จากอันวังสามหมออันบ่ อัน
สามหมอเกียงค้อนี่แหม ซ่องสามหมอ
อันนี้ก็แม่นบ่
เออ
โอ้ย
หมอมาปราบแข ปราบผู้หนึ่งแล้วก็บ่ได้
เออ
ปราบที่สองก็บ่ได้ ปราบผู้ที่สามเนี่ยเป็นหมอ
เดี๋ยว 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 ปลาร้าผู้ใดครับนี่
ปลาร้าพ่อใหญ่
อ๋อ เขายังชั่วหน่อย นึกว่าปลาร้าปอยฝ้าย
ครับ เป็นน้ำปลาร้า
ปลาร้าแม่คุณโคตรอร่อย ใส่ต้มก้อยรสเด็ด แซ่บส่วนฟัน เป็นหนึ่งเดียวที่คนนิยมกัน จำให้มั่นปลาร้าตราแม่คุณ
โอ้
โอ้ย เข้มกว่าเก่าแล้วเนาะ
ได้อยู่ สิได้อยู่
นี่แหละที่ว่ามาหาคนบ่พอซ้ำนี่ล่ะท่านผู้ชมเด้อ
ครับ ครับ
สุดท้ายนี่ หลังจากเฮาคนให้เข้ากันแล้วนี่ คนให้เข้ากันแล้วนี่ เฮาก็มาซิมเบิ่ง
สิได้เพิ่มอีกอยู่
ลองซิมดู มาเลยซิมดู
ว่าเนื้อมันหลาย
อันนี้มันเป็นแจ่วปลอม รสชาติบ่ปานใด กะเจ้าก็ลองซิมเบิ่ง
ลองซิมเบิ่ง ลองซิมเบิ่ง
อาจสิแซ่บสินัวบ่
เอา
ซิม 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 ซิม
เพิ่มน้ำปลาอีกบ่
อันนี้
ผมว่า
ต้องเพิ่มอยู่หรอก เพราะว่าเนื้อมันหลาย
ลองซิมเบิ่งครับ
เนื้อมันหลายเนาะ
ครับ อยากบ่
เป็นจังได
ไหนอาจารย์
เอ้า บ่มีบักนาวติ
โอ้ สิใส่บักนาวพร้อม
ไม่
ก้อยขมหรือก้อยบักนาว
ก้อยขมก็บ่ใส่บักนาวเด้ล่ะ
จักแล้ว
มันบ่มีบี
บ่มีบีบ่
มีอยู่
มีบีบ่
มี มี มี
เออ
มีก็ใส่แม่
เอาไปทางขมซะ
เออ
เออ เอา
ใส่เยอะกัน
พอไปทางขมมัน
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ว่าอยาก
แบ่งไว้ที่ละจาน
เออ หาเขาเจ้าอยากซอยจุเนาะ
ก็ได้ เอาตั้งแต่เอาใส่แล้วก็ซิมมันว่าความจางเข้มเท่านั้นวะ
จางเข้มมาได้
ผู้ลางคนมันมากันก้อยส้มเนาะ
เออ ใส่ส้มก็ได้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อผู้ถือกล้องให้
เดี๋ยวสู่ฟังเด้อ
จนได้เปลี่ยนมือ
นี่ นี่
จังได๋
บ้านเฮาเอิ้นบี บ้านเพิ่นเอิ้นดี ตัวนี้ล่ะเฮ็ดให้เป็นเพี้ย
มีดตัดตัวล่ะ
บ่ มันสิได้หาเขาเจ้าเฮ็ดซอยนะ มันเนื้ออยู่ ผู้เด็กน้อยหาเขาเจ้าอยากกินซอยจุ
แสดงว่าบ่หันเอาน้ำล้างขี้ซิเนี่ย
บ่ ตัวย่อยนี่ ตัวย่อยนี่
โอ้ย
นี่ตัวเฮ็ดให้กากอาหาร มีดเฮ็ดให้กากอาหารน่ะ
เอา
ตัวว่าตัวย่อย
ก็น้ำล้างขี้ก็คักนี่ล่ะ เฮาก็เว้าแล้วให้เกียรติเขาแน่ ขี้
อันตัวย่อยนี่แหละให้เกียรติกว่าอันล้างขี้
อันที่ว่าล้างขี้นี่สดๆ เลยตัวนี้
เขาใส่ไปบ่พริก
ใส่แล้ว คันมันเป็นก็ใส่
ว่าอีก ป้าไปหาเปลี่ยนอู
ขั่วใส่แล้ว
ขั่วใส่
ขั่วใส่อีกเนี่ยเป็นหยัง
ใส่อีกก็ได้
ใส่ง่ายบ่เนี่ย เอามีดตัดตัว
เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยเขาหา
เอามา เอามา เอามา
ครับ แต่ตัดเป็นเส้นยาง
ปาดนิ้วใส่ซะบ่เนาะ
บ่ยอมสำเร็จอยู่นี่
โอ้ หาลางเทื่อมันสิเหี่ยสิขวมนะ บัดสิหาเขาเฮ็ดแจ่วจ้ำจุนะ
ดังแข็งอยู่ตั้งหากเลยเนี่ย
บ่ได้สนเขา
สนอยู่ มันดึงบ่อยู่
รุ่นนี้ก่อดังเลยนะ บ่มีเข้าเลย
ป้าด ยุคนี้จนลืมคำว่ามีคำสนเข้าแหมเนาะ
ไม่ เจ้าลอง
พอ พอ พอ
ฮะ
กันบ่โบราณอีหลีบ่
สิว่าบ่ผมนะ
เอ้ย
นั่นล่ะ
นี่หยังอะ
เป็นหยังจังเฮ็ดแนวกินเป็น
ป้าด โอ้ บอกข้างไว้
ไปฮอดวังสามหมอมา
ก่อนวังสามหมอพุ่นน่ะ
แม่น
ไปวังสามหมอมาแล้วถึงได้ฮู้ว่าเฮ็ด
เสียค่าน้ำมันเป็น 8 ชั่วโมงมาเลย
ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งว่าจาง ผู้หนึ่งว่าเค็ม ผู้หนึ่งว่า
ก็เลยเอาไปแก้ไข
เออ ผู้หนึ่งข้าวคั่วหน่อย ผู้หนึ่งว่าอันนี้หน่อย อันนี้เค็ม
แบบนี้แหละติ
เฮาก็เลยมา เอาหลายๆ คนนี่มาร่วมกัน เออ ผู้นี้ว่า
ซิมเบิ่ง
เออ
นี่อันมีพริกผงบ่ สิเฮ็ดแจ่วจ้ำ
นั่นล่ะ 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 แม่นคือความผมว่าบ่บาดนี้
แม่นอยู่
เอาลองเบิ่ง
แนวนี้มันต้องมีแจ่ว
ผมอยากใส่ตัวนี้อีกอยู่
ยายแหวงตัวนักซิม เอาโลด
เออ ใส่แต่น้อยอีกโอเค
ใส่โลด
เป็นไง จางบ่
เอา
จาง
นั่น
ใส่ เอามนุษย์ มนุษย์
มนุษย์
ยังมนุษย์จาน
คนห่วย
ตามคนนี้
ติ เป็นบอดเท่านี้แม่งหาเลย
เกือบบอดดีนะ
เกือบมันใส่ว่าไงนะ
เกือบเสียของ
เอาบาดนี้
เอา
เรียบร้อย นี่อันสุดท้าย
ได้แล้ว
สุดท้ายผักลง
ได้แล้วล่ะ
โอ้ โอเค เดี๋ยวก็เฮ็ดอยู่อันนั่นแม่ล่ะ อินเดีย
บ่ ก็บ่ได้เอามือหยุมปานนั้นดอก
อินเดียไปลงติ๊กต็อก
โอ้ย เฮ็ดเป็นสิขี้เกียจให้นี่
อินเดียเนาะ
โจกแล้วเอามาล้างฮอดมือลงสิแหม เฮ็ดหาอีหยัง
กินได้เบิดเนาะ
คนต่อแถวกินคือหยังนี่แหละล่ะ
ข้อยก็บ่เคยไปดอก แต่ว่าข้อยไปข้อยบ่กล้ากินดอก คอแข็ง
อ่ะ เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับเฮ็ดก้อย
ก็บ่แม่นว่า
สมมุติว่า
จื้นครับพี่น้อง
จ้ะ พี่น้องอยากกินสุกก็คือเอาไปคั่ว
นั่นแหละ
บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดเนื้อสุกซะก่อนจั่งเอามาปรุงเด้ อันนั้นเขาเอิ้นว่าลวน เอิ้นว่า
ซิมฝีมือ
ผ่าไปจังซั่น
เออ แต่ว่าคันสุกแล้วสิเอาไปคั่วนี่คือหมาย เขาเอิ้นว่าคั่วลาบ
แห้งคักเด้
ใส่น้ำมันบ่
คั่วลาบนี่แซ่บ
อันคันใส่น้ำมันนี่ต้องไปทางเหนือเด้อ
แม่นบ่
น้ำมันพืช เขาบอกเฮ็ดสุกนะ
เออ
ก็ได้สำหรับผู้มัก
ครับ
จาง คันผู้กินเค็มสิว่าจางนะ
แต่ว่า
จางอีกอยู่
แต่ว่าจางคันเอาไปคั่วนี่พอดีเลยนี่ครับนี่
แม่น
เอา
มันสินัวโคตรเขามันนี่
ของจางเติมแล้วก็ยังจางอยู่สิ
ผมเฮ็ดจางไว้แล้วดี
บอกผู้กินเค็มก็ว่าจางนะ
เฮ็ดจางไว้ดีที่สุด อย่าเฮ็ด
เอาละครับ ขอบคุณครับสำหรับพี่น้องติดตามช่องยูทูบปอยฝ้าย เอาปิดให้ลูกก่อนให้น้องก่อน
จ้าเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาชม
มันบ่ได้ปิดจักเทื่อ
ครับ
เดี๋ยวตนผู้ย่อ
จ้า อันตามธรรมดาเขาเอิ้นพ่อครัวหัวเห็ด พ่อครัวหยังก็ว่าไป แต่ว่าอันนี้เป็นพ่อครัวหัวหยอง น้ำก็บ่ทันได้อาบ เพราะว่าสิได้ไปงาน
ครับ มื้อแลงเขาก็ลำเลียงนางผมเหม็น
<laughs> เอาไปฉันมีโอกาส
อาจารย์เฮ็ดนะ
จ้า เนี่ย
พี่น้องครับเด้อ ก็อย่าสิว่าแต่ว่าซั่นว่าซี่
มาโลด
ครับ พี่บ้ามาหาคุณบ่พอคือผมบอก
ครับ
อันแซ่บบ่แซ่บทั้งเฮ็ดเล่นทั้งเฮ็ดอีหลีเด้อเนี่ย
ครับ
แต่ว่าก็จำใจกินนะบางครั้ง แซ่บอยู่นะครับ อาหารมาเจ้าของเนาะ ก็ฝากขอบคุณสำหรับแฟนคลับของปอยฝ้ายของยายหนาย่านสุขุมสุคนล่ะ
ครับ
ครับ ที่ให้กำลังแรงใจกันเด้อ
ครับ
อยู่ได้ย้อนพี่ย้อนน้อง พี่น้องครับ คันพี่น้องถิ่มเฮาก็ไปบ่ได้ดอก
แม่น
ครับ
นะครับ ขอบคุณหลายๆ ด้วยความปรารถนาดีของปอยฝ้ายและยายหนาย่าน สวัสดีครับและยายจืนพร้อม
ครับ จ้า จ้า
จ้า
ไป เอาไป